I will control you now that I own you. Pushing insanity fearlessly on. I will control you now that I own you. I wanna, I wanna, I wanna, wanna live this life.
Action
โอเคนะครับ ก็สวัสดีทุกทุกท่านวันนี้อยู่เกม Nazi
Sniper Elite Nazi Zombie ฮะ
Zombie เออ ตอนนี้นะครับเราสามหนุ่มสามทหารเสือนะครับ
อ่า
ได้จะมาพิชิต
ใช่ฮะ
Zombie นะครับ เหมือนว่า เกมนี้ครับเป็นเกมมาจาก Sniper Elite แหละ แต่เป็นภาค Zombie นั่นเองนะครับ ตัวเกมตัวนี้ไม่ต้องมีภาคสองก็เล่นได้ครับ นะมันเป็นเป็นอะไรที่น่า
ใช่ครับ
แน่นอนเป็นเกมที่ดีอยู่สมควรนะฮะ
เล่นมาก
ด้วยครับ
ภาค
มา
ภาคภาค
สองจะเล่น
ดำน้ำใช่ไหม
ไปด้วย
ใช่ ภาคสองจะเล่นได้แค่
ดำน้ำไป
สองคน แต่ภาคนี้เล่นได้ถึงสี่คนนั่นเอง
อะไรอันเนี้ยอันเนี้ยภาคสองพี่อันนั้นต้องพูดถึงภาคหนึ่ง
ไม่หมายถึงภาคสองอ่ะ ภาคสองแล้วก็สองอ่ะแต่ภาคแบบนี้ภาคนาซี Zombie อ่ะเล่นได้เล่นได้นี่
อ๋อ
อ๋อโอเค
แต่ยัง
เฮ้ยในน้ำในน้ำเพียบเลยครับในน้ำ
อือหือหัวแตกครับ
ผมไปปรับเสียงนะเสียงมันดัง
ในน้ำไม่น่ากลัวมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตปรับเสียงแป๊บท่านผู้ชม
เฮ้ยมันฟื้นมันฟื้น
เสียงไม่ดัง
อือหือ
มีฟื้นด้วยเหรอโอ้โห
ดังจัด
อือหือ
ดังจัด
อือหือ
ผีมันเยอะไปไหนวะ
ถีบถีบ
อ่า
ถีบถีบถีบไม่เข้า
ดีขึ้น
ระวังตายระวังตายไปตายง่ายนะเว้ยระวังระวัง ถอยมาถอยมาถอยก่อนถอยก่อน
เราอะดีตายง่าย
อุ้ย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 
ถอยก่อน
อุ้ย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 
เดี๋ยวเดี๋ยว ใจเย็นใจเย็น
ถอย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 
กาดไม่ยั้งเลย
อือหือ
ถอยถอยถอย ตั้งหลักต้องตั้งหลัก
ปาระเบิดไปฮะปาระเบิดไปปาระเบิดตัวอะไรวะ
อืม เยอะอุ้ยยิงไม่โดนเลยเอ้ย
นี่เนี่ย
skill การยิง
อืม
กระโหลกมากพวกเราเนี่ยโอ้โห
อ๋อมีการ
ต้องมาทีนิดทีนิด
ให้เดา
อือหือ
โอ้เยอะครับ เยอะ
เราสายบูครับ
โอ้ยโดนแล้วเนี่ย
ไม่ต้องห่วงเลย
KraProw ระวังนะผีผีตีแรงมาก
สายบูแล้ว สายบูแล้ว
เดี๋ยวผมดูหลังให้ผมดูหลังให้
อ่า
โอเคผมมีแต่เลือดอะแถวเนี้ย
ยิงดำน้ำเลย
ไปเรื่อยไปเรื่อยเอ้ย
เฮ้ยฮัลโหลฮัลโหล อุ้ยเพียบเพียบเพียบเดี๋ยว
มันขึ้นมาจากน้ำอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อือหือ
เดี๋ยว
โอเค
อุ้ยเยอะเยอะเยอะ
เดี๋ยว
โอ้โหเยอะเกินเอาออกมาออกมา
อือหือ
ปาระเบิดไปแล้ว
โอเคระเบิดไปแล้วต้องยิงหน่อยยิงให้ลูกกระสุน
เออ
โอ้โห
อือหือหมวกแตกครับ headshot
เฮ้ยเฮ้ยระวังระวัง
headshot อุ้ยไม่โดนอืม
โอเค
ทำไมผมยิงไม่โดนเลยวะ
อือ
เล่นเกมแบบโอ้โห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 
อือ อุ้ยทีมันทีมันอือ
มีอาวุธไหมแถวนี้
อือ
ตัวอะไรวะ
ไม่มีเลย
ทีบกด spacebar พี่
อืม
เฮ้ยไปปาระเบิดผิดจะเก็บ
เอาไว้ป้ามาข้างหลังทำไมอ่ะ
โอ้ย จะเก็บของจากศพ เอ๊ะ
เก็บไงวะ
กดตัว E อ่ะพี่กดตัว E ที่ศพมันจะเก็บของ
อุ้ยศพฟื้นอีกแล้วฟื้นมาทำไมฟื้นมาทำไมเออ
โอเค เอาลูกสุนมา
หัวแค่นี้ไม่โดนเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยว อือหือหัวแตกครับ
โอ้ยแม่นมาก
มันมีกั้นมันกดกั้นหายใจได้ด้วยนี่ไม่รู้ว่ากดตัวอะไรกดตัว
Headshot
E เออกดตัว E กั้นหายใจเอ้ยไม่ใช่ปะวะ ไม่รู้ว่ากดตัวอะไรกั้นหายใจนะจำไม่ได้ละ
ผมว่าน่า ไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันอือสุดยอดเท่
โอ้โหนี่ตายครับเทพมาก
เฮ้ยเฮ้ยมันมีพื้นอือหือหัวแตกครับ
อืม headshot ไปดิ
ฟื้นเหรอฟื้นเหรอ ฟื้นเหรอเออ
headshot ไปดิ เฮ้ยข้างในข้างในโอ้โหเยอะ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  ปังระเบิดไปแล้วปิ้วเฮ้ยยิงถัง
นะครับ
อุ้ยอุ้ย
น้ำมันได้ครับ
พวกเราอะจะมากอบกู้โลกนะฮะ
เอาตัวเองโอ้โหแจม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 เฉย
เก็บของครับเก็บของ
ผมไม่ของ
ถ้าพูดถึงอุ้ยประตูเปิดเองอุ้ยเดี๋ยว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 อู้อู้
เฮ้ยอะไรโดนอะไรโดนอะไร
คือข้างในมันต้องมีอะไรให้เราเก็บดิไม่มีเลยเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวทีไปโอ้ เขาลุกหมดแล้วครับลุกหมดแล้วครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเห็นแล้วผมเห็นแล้ว
เฮ้ยโอ้โหเผาเผาเผา
คือเราต้องขึ้นต้องขึ้นไปบนหอคอยนั่นนะครับ
ใช่ใช่ใช่ โอเคครับ
นี่นี่นี่เอาปืนปืนกลปืนกล
รอเสียงอีกหน่อย
โอเคไป
ปืนกลลูกโอ้ยเยอะมากโอ้โหเยอะมากเยอะโอ้ยเยอะเยอะ อืออืออือ
อ่า
มีแสงอะไรวะมีเป็นแท่งๆด้วยครับ อุ้ยเกมนี้แบบถือว่าซื้อมาคุ้มครับ เกมนี้
เล่นมันมาก
แน่นอน
มาเล่นกับเพื่อนได้มันเรียนคือตรงนี้ไงเล่นได้ตั้ง
บอกเลย
เป็น Game เป็น
สี่คน
Game ที่คุ้มคุ้มอยู่พอสมควรไม่ต้องลุกไม่ต้องลุก
เฮ้ยเฮ้ย
มาทำไมมาทำไม
ตายตาย เดี๋ยวฮะเราต้องรีบขึ้นไปอุ้ย
อุ้ยอุ้ยมีมีวาร์ปมีวาร์ปม
เอาอุ้ย
ตกใจี
วาร์ปมีวาร์ปมีวาร์ปมีวาร์ป
โอ้โห โอ้โหยิ่งกว่าบอยแบนด์ยิ่งกว่าบอยแบนด์โอ้โห
อืมมีการมานั่งมานั่งอือด้วย
ออกมาแล้วจะรู้พี่โบ๊ท แค่นั้นนะจิ๊บจิ๊บพี่โบ๊ทออกมาก่อนแล้วจะรู้
เฮ้ยผมได้ลูกซองว่ะผมได้ลูกซองมา
พี่โบ๊ทออกมาก่อนแล้วจะรู้ออกมา
อุ้ย โอ้
อือหือ
มีลูกซองเหรอ
อุ้ยเยอะเยอะโอ้ยโอ้ย
ออกมาก่อน ออกมาก่อนอุ้ยจะตายจะตาย
เราต้องขึ้นข้างบนแล้วล่ะ
พี่โบ๊ทออกมาก่อนแล้วจะรู้ว่ามันเยอะ
ไหนไหนเยอะขนาดไหน
โอ้ยโอ้ยอื้อหือ
โอ้โห
โอ้ย
มาแล้วครับเอาลูกกระสุนเอาอะไรพร้อมอะเกี่ยวดวงระเบิดโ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 ด
ขึ้นไปข้างบนเต็มแล้ว อย่ายิงถังน้ำมันนะพี่เดี๋ยว
มา
อือหือ
ขึ้นมาเลยหนูขึ้นมาเลย
อือหือ
มีหัวมีหัวทหารปักโอ้โห
อุ้ยโอ้โหย กระเด็นฮะ
โอ้โห ขอบคุณมากหล่นลงมานี่คือเก็บของอย่างเดียวเลย
โอเคคือเราต้องขึ้นมารวมกันข้างบนเนี่ยพี่เดี๋ยวเก็บลูกกระสุนก่อน
แน่นอน เดี๋ยวเราคอยยิงมันจากข้างล่างฮะ
อุ้ยข้างล่างเต็มเลย
เอออ้าว หูยหูข้างล่างอย่างกับมดตะหน่อย
เดี๋ยวเราต้องเดี๋ยว
ยิงกับมดตัวหน่อย
เดี๋ยวขอวางระเบิดก่อนนะ
โอเคครับ
เฮ้ยอยู่ตรงกระไดเอง
ทยอยทยอยยิงฮะ ทยอยยิง
โอเควางระเบิดก่อน
ทยอยยิง
ขู่ควัน
ทยอยยิงความแม่นเรานี่หายไปไหนหมด
วางระเบิด
หายไปไหนหมด
วางระเบิดดิ ทำไมวางระเบิดไม่ได้อะโอเค
โอเค
ฝั่งขวาไอ้ฝั่งซ้ายมาแล้วฮะ
เดี๋ยวพี่อยู่ตรงกระไดพี่พี่พี่อยู่ตรงกระไดให้
อือหือ
เออโอเค พี่ฟังตรงกระไดให้
คือมันให้เราเดี๋ยวเดี๋ยวผมยิงข้างบนให้
เรากากอะเราไปกาก
อื้อ
อุ้ยเดี๋ยวอุ้ยเยอะเยอะ
โอ้มีฟืนด้วยมีฟืนด้วยเหรอเนี่ย
อื้อหือการหลบมีการหลบ มีมันฟื้นได้ด้วยมันฟื้นได้ด้วย
ต้องยิงหัว Game สไนเขาให้เล่นยิงหัว
แน่นอนนะอีหัวหัวแตก
ยิงหัวมันน่าจะไม่ฟื้นนะ
ดังโป๊ะ ไม่ฟื้นไม่ฟื้นไม่ฟื้น
ทำไมไม่ฟื้นไม่ฟื้น
ต้องให้หัวมันแตกอ่ะ อือหือ
แน่นอนแน่นอนที่สุดนะแน่นอนที่สุดแน่นอนที่สุด
โอ้ยอยู่ข้างล่างนี่น่ากลัวมาก อยู่ตรงบันไดนี่น่ากลัวนะบอกเลย
อือโอ้ยยิงไม่โดน
บอกไว้เลยที่ผมเนี่ย
อือ
อย่างเยอะ
อืมเละครับเละ
เออ
อือหือมี slow motion
มีสโล ลงมาเก็บของครับ สบายอยู่ข้างล่างตรงบันไดอยู่ตรงนี้แหละ
อือหือ
แน่จริงขึ้นมาแน่จริงขึ้นมา พวก Zombie
ยิงแบบ slow motion
พวก Zombie
อุ้ยอุ้ย
อือหือ
พวก Zombie โอ้โห
เออโอ้ยเยอะเยอะเยอะช่วยหน่อยปาระเบิดตัวไรปาระเบิดตัวไร
อือหือ
การเดินกดตีหรือไม่กด F นี่แหละครับ
การหายใจได้ด้วยฮะ
การหายใจกดตัวอะไร
เฮ้ยตรงบันได
สุดยอด
กดตัวอะไร
ตรงบันไดตรงบันไดปาระเบิดตัวไร
กดตัว E ตัวกดตัว E การหายใจอือหือ
ปาระเบิดไม่ได้เอากั้นหายใจ
อ่าไหน
เอาปา
อ่
ระเบิดกดตัว F พี่
ระเบิด
า
กดตัว F
เอาไป
อืม
โอ้ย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 ตายตายช่วยด้วย
เดี๋ยวขอเก็บกระสุนก่อนไม่ไหวแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวต้องไปช่วยไปช่วยไปช่วยก่อนไปช่วยก่อน
เอาพี่โบ๊ทเป็นไรเป็นไรพี่โบ๊ท
ตรงกระไดเนี่ยโหบานเลยเนี่ย
ไหนวะช่วยไงวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปช่วยแล้วอืม
ที่เฝ้ากระไดอยู่ผีมันเยอะ อีกสิบสามวิ
อืมเสียงหัวใจเต้น
เป็นบาร์
สิบเจ็ดวิ
ไปผ่านแล้วผ่านแล้วผ่านแล้ว
โอ้
อ่า
เออเก็บกระสุนก่อนฮะ
ขอบคุณมาก
เก็บกระสุนก่อน
เก็บกระสุนก่อนไปครับเก็บกระสุนก่อนไป โดโดดีโดดีโดดีโดโด
ฮะ
ดิวโดฮะ
ดีโดดีโดดีโด
ไปครับไปครับ
นี่เก็บกระสุนตรงไหนครับ
ข้างบนพี่ข้างบน
ตอนนี้รู้สึกปืนพกหมดแล้วฮะ ไปตามภารกิจต่อ
ผมได้ใช้ลูกซองมาเลยครับเฮ้ยนี่นี่ checkpoint checkpoint ในนี้นี่ฮะถึง checkpoint แล้ว
นะ
เชดโด
เนี่ยทางนี้นี่ checkpoint อื้อหือคลังแสงครับ
วิ่งยัง วิ่งยังผิว
เลือกเปลี่ยนปืนได้เลยตามใจชอบ
ไป checkpoint เขาครับ
ขอ snipe ดีๆสักอันได้ไหม
โอ้สุดยอดอะ
โอ้ย
snipe ยาว
เลือกเปลี่ยนปืนได้เลยตามใจชอบ
อ่า checkpoint แล้ว ปืนอะไรดี
เปลี่ยน เปลี่ยนปืนพกด้วยก็ดี
เออปืนกล
แต่ผมไม่เปลี่ยนแล้วกันผมขอใช้ไทยเก้าเก้าแต่ละ
เฮ้ยเฮ้ยปืนนี้ได้วะ ลองยิงเนี่ย โอ้โอเค
คีย์บอร์ดให้มีการลองยิงด้วยนะ
ไม่สั่นไม่สั่น แน่นอน
โอเคพร้อมกันยังฮะ
ยิงปืนต้องเช็คเว้ยของเรา
เอากำไปเก็บอะไรมาวะเนี่ย
นี่ระเบิดระเบิดอุ้ยสไนสไนสไนไหนลองยิงโอ้ยเสียงแน่น
อู้ sniper นี่ดี
มีการลองด้วย เขาบอกว่ามอสินใช้ดีอ่ะ
มอสตินนะครับดี
เฮ้ย อุ้ยเสียงนี่แม่งชอบชอบชอบ
มอสินมอสิน
นิ่งนิ่ง มา
โอเค
พร้อมเมื่อไหร่เราก็เปิดประตูไปอีกอันเลย
พร้อม
ไปนะ
เอาเลย
ไปฮะอุ้ยอะไรวะเนี่ย
โอ้โห อะไรวะเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยพี่พี่มัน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  warp ได้มัน
อยู่ไหนกัน
warp ได้
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ต้องเราต้องรีบไปข้างบนนะครับไปข้าง
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
บน เร็วๆไปข้างบนเร็วไปข้างบนเร็ว
ยิงมันก่อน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 ฮะยิงมันก่อน
อู้รถถังรถถัง
โอ้ยอะไรวะมันยิงอะไรมายิงผีออกมา
คือยิงยิงไอ้ตัวที่มันโดดก่อนดิ
ไม่ต้องต้องต้องรีบไปข้างบนนะต้องรีบไปข้างบนเร็ว
ไอ้ตัวไอ้ตัวโดดมันมีสองตัวอื้อ
ๆอุ้ยเราโดนยิงด้วยเนี่ย เจ็บเจ็บเจ็บ
ยังมีเก็บปืนอีกนะเนี่ย โอ้ยภาพ
ตรงนี้ยากครับขอบอกบอกไว้ก่อน
โอ้ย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 
โอ้โห
อือหืออือหือตายไปแล้วครับหนึ่งตัว
อยู่ข้างบนแล้วอยู่ข้างบนแล้วอยู่ข้างบนแล้ว พี่ยังมี snipe เอาล่ะครับ แต่ถ้ายิงอะไรอ่ะ
เดี๋ยวได้ข่าวว่าไอ้ตัวนี้มันมีสองตัวไว้เดี๋ยว
เดี๋ยวมันเดี๋ยวจะมีผีบุกมาพี่บอลไม่ต้องห่วง ได้มันแน่นอน
อุ้ย
อือหือตาย
ไอ้ชนะวิ่งไหนวะ
ตายละตายละผมยิงตายละ
โอเค
มีผีมีผี snipe ด้วยเหรอ
ตรงนี้เราต้อง
เดี๋ยวจะมีผีมาเยอะมากอะบอกไว้ก่อน
อันนี้ไปก่อนอ่ะ
โหลูกสุนลูกสุนลูกซองแม่งน้อยอะเปลี่ยนปืนคืนดีกว่า
ปึ๊บ
อุตส่าห์เก็บมาตั้งร้อยกว่าโอเค
มาแล้วมาแล้ว เอาล่ะครับ
เรามากั้นหายใจยิงกันเลยดีกว่าครับตอนนี้ นะครับ
ปากครับปากปากอือฝากไว้
ขนาดจะตัวนะ
กด E กด E กด E เอ้าพี่โบ๊ทแม่งบัง
กดตัว E กด E ค้างพี่
มันกั้นหายใจไม่ได้วะ
พี่โบ๊ทพี่โบ๊ทแม่งขายโรตีเหรอ
กด E ค้างไว้อะพี่ E ค้างไว้เลงแล้วก็กด
ขายโรตี
E ค้าง
ขายโรตี
อือหือ
ทำไมยิงไม่โดนทำไมยิงพลาด
มันกั้นหายใจไม่ได้วะ
เราไม่ได้
ต้องรอให้ใจเราเต้นให้ใจเราเต้นช้าลงก่อนที่เห็นตัวเลขป่ะตัวเลขมันจะมี
เราไม่ได้ อ๋อ
อ่ามีเก้าสิบเก้าสิบกว่า
บอกอยู่อะ
อุ้ยล่วง
นั่นแหละให้ให้ใจเราเต้นช้าก่อน
หัวใจเต้นแรงหน้าแดงทุกทีอุ้ย
พอใจเต้นแรงไปมันจะเล็งมันจะอะไรนี่ไม่ได้
โอเคใครลงไปว่าโคตรโคตรโหดอ่ะ
ฮัลโหล แน่นอนผมเองฮะ วู้ฮู้
อุ้ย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 
วู้ฮู้
โดนระเบิดฮะ
ระวังนะจะมีผีบอสด้วยโคตรโหดอ่ะ
มีผีบอสด้วยเนี่ย
เออ Zombie บอสอุ้ยตรงนู้นมันเป็น combo บอยแบนด์
อื้อหือยิงหัวแตก
บอยแบนด์บอยแบนด์บอยแบนด์
เฮ้ย
เยอะมาเยอะมาเยอะมาเยอะ
บอย แบนด์ บอยแบนด์นี่ช็อต
อื้อหือซูม slow motion slow motion อุ้ยเกิดเยอะมาก
เออ
ยิงยิงกันดูข้างหลังด้วยนะ
อือหือ
ใช่เราข้างหลังข้างหลังเริ่มมาแล้วเนี่ย
อื้อหือ รู้สึกว่ามันเริ่มมาเยอะขึ้นเรื่อยๆอ่ะ
อุ้ยเจอเยอะเจอเยอะเจอเยอะใจเย็นลูกใจเย็นลูกเออ
อุ้ยอุ้ยยิงไม่โดนอื้อหือ
โอ้
ยิงไม่โดนยิงซ้ำไปก่อนยิงยิงยิงซ้ำ
slow motion อุ้ยอุ้ย พี่มันขึ้นมาแล้วมันขึ้นมาแล้วมันขึ้นมาแล้ว อื้อหือ
โอ้ยหลังเพียบหลังเพียบผมขึ้นไปอยู่ข้างบนแล้วครับหลังเยอะหลังเยอะ
โอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยระเบิดโดนระเบิดอุ้ยเยอะ
หลังเยอะ
ยิงซ้ำ
หลังเยอะมาก
เยอะเยอะเยอะ
ซันซันยิงซ้ำไม่ล้มซันยิงซ้ำไม่ล้มไม่ค่อยยิงหัว
ปาระเบิดไปปาระเบิดไป
อืมระเบิดรุนแรงมากอะ
อันนี้ตรงนี้ระเบิดแล้วเขา
เดี๋ยวผมดูมัน
เดี๋ยวระเบิดอันเนี้ย
ผมดูบันไดฝั่งนี้ฮะ
โอ้โห
ไป
มาอีกเพียบเลย
เยอะมากอ่ะ
เอาน้อยหน่าไปกิน
ไป
เอาไปอือ
ไป
หืม
อือเกือบไปกุ๊กพันโหได้หมื่นกว่าบาท
เละครับ
ได้หมื่นกว่าพอย
อือหือเยอะ
เออยิงหัวยิงหัว
โอ้ยยิงไม่โดน
ยิงหัว
โอ้ยยิงไม่โดนเฮ้ยมันขึ้นมา
ยิงมันล้ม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 
อือ
ยิงมันล้มแล้วค่อยยิงหัว KraProw ยิงมันล้มก่อนแล้วค่อยยิงหัวถ้าเล็ง
อืม
ไม่ไม่ไม่
ไม่แม่นอ่ะ
อืม
สนใจผมยิงแม่นพอแม่นพอแม่นพอนี่
อืม มีลูกซองครับระยะประชิดนี้ผมได้เปรียบ
ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องห่วงไม่ต้องอุ้ยนี่ผีระผีเดนไม้เดนไม้เดนไม้อู้
อืม อือ อือ
ลองผีเดนไม้นะพี่
เฮ้ยได้ทำไมมันจะวิ่งเข้าใส่เรานี่
เออ
ชัวร์ไอ้คาร์บอมเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอื้อหือ
โอเค
ลองผีคาร์บ
เปลี่ยนลูกก่อนขอเปลี่ยนลูก
ยังยัง
อมนะพี่
ก่อน มาฮะมาฮะ
โอ้ยเกมนี้เล่นหลายคนนี่เขาบอกได้เปรียบมากครับ
อือหือ อือหือ
โอ้ย ยิงยากจังวะตัวเนี้ย
อือหือ
ล้มดิ
มัน
เละ
ล้มดิ
มีการ
เละ
มันมีการแบบอ่ะทำไม อุ้ยเกิดตอนหน้าตาเกิดตอนหน้าตา
ยังจะฟื้น ยังจะฟื้นยิงหัวซ้ำ
เฮ้ยเฮ้ยคาร์บอมคาร์บอมคาร์บอมระวังระวัง้
โอ ยช่วยด้ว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 ย
อือหือ
มันตายแล้ว โอ้เกือบไปฮะ
อือหือ
น่าจะนี้ครับ โคตร epic
จะมาเยอะไปไหน
อือหือ
โคตร epic เอาแล้วครับ
จะมาเยอะไปไหน
แถบพกบูแล้วพกบูแล้วครับโอ้
อือหือ อือหือ
อุ้ยโอ้เยอะเยอะเยอะ
เฮ้ยบอสมาบอสมาบอสมา
ไหนบอสวะ
นู้นว่าถือปืนใหญ่อยู่น่ะ
ไหนอะ
โอ้มาแล้วบอส มันถือปืนกลยิงฮะ
เราต้องยิงหัวมันในตัวเนี้ย
อุ้ย
ต้องหลบดีๆฮะต้องหลบดีๆเปิดใส่แม่งเลยอุ้ยอุ้ยยิงเจ็บมากยิงเจ็บมาก
headshot ยิงหัวแล้วมันจะมึนด้วยครับบอกคือมิลลิ
อุ้ยอุ้ย
ยิง
สตัง
มันยิงเจ็บมันยิงเจ็บ
หัว
อุ้ยหลบก่อนหลบก่อน
ยิงหัว ยิงหัว
เฮ้ยแตก
หัว
เรียบร้อย
ตายแล้วตายแล้ว
แตกใครได้วะเนี่ย
โอ้
ไปบอสเปิดประตูให้แล้วไปแล้ว
เดี๋ยวยอดครับยอด ไปต่อไปต่อไปต่อ
ต่อฮะ สามหนุ่มทหารเสือ
อืม
checkpoint อยู่ข้างบนครับ เดี๋ยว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 ก่อนจะถึง checkpoint มันมีไอ้ตัวนี้มาด้วยเหรออืม
ไอ้เหี้ย โอ้
อือ
มา
ยิงทีโป้งเป้งโป้งเป้งดีจัง
โคตร epic
มา มา
ไปเลยไปเลยอุ้ยอุ้ย
อือ
ถีบแม่ง
อือ
มา
เลย ถีบแล้ว
นี่นี่ checkpoint อยู่นี่ไม่เข้า
กระทืบหัว
checkpoint กันก่อนเหรอครับ เออผมเข้าแล้วกัน checkpoint เดินเลย checkpoint กัน <laughs> ทำไม
เอาเหรอ
เราโหดเราโหดไง
เดินเลย checkpoint กันทำไม
เราไม่มี checkpoint มา checkpoint ก็ได้วะ
นี่ไงเปลี่ยนลุคให้พร้อมก่อน
เล่นในจบ chapter หนึ่งนะฮะ
อ่าเล่นทีละ chapter เลยครับ
เกมนี้ซีรีส์
ทำไมลูกกระสุนลูก
ซีรีส์นี้เขาบอกยาว
ทำไมลูกซองไม่มี
ยาวเอาเล่นเล่นจบเลยไหมสัญญาท่านผู้ชมเลยไหมเล่นยันจบเล่นยันจบภาคนี้เลย
โอ้พี่โบ๊ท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 ถามหน่อย
ฮะ
พี่โบ๊ทสาดยามากี่คลิปแล้ววะ
<laughs> ว้า
พี่โบ๊ทไม่มีใครเอาจบสักคลิปอะ
ลูกซองไม่มีให้เก็บกระสุน
เอายาถ้าถ้าทุกคนพร้อมกดเลยครับอ่ะผมพร้อม
หมดเลย
นะฮะพร้อมนะฮะไปฮะ
แล้วกดเลย โอ้โห
อุ้ย
มัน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 
เยอะ
อ่
มัน
เยอะเยอะ
า เราเทสักอย่างไงพี่โบ๊ทไง
แต่เอาไว้ทางมันแคบด้วยฮะ
ได้
อุ้ยข้างบนนี่เพียบ
ทางมันแคบ ทางมันแคบ
ดูด้วยเกมเมอร์ฮะเกมเมอร์พวกเราฮะไม่ต้องกลัวครับเรื่อง
เกมเมอร์
Zombie ครับ
ยิงยังกาด
ทางมันแคบ
ยังหนักหน่วง
แม่งเหมือน
ทางมันแคบ
ยิงหัวซับยิงหัวซับล้มแล้วยิงหัวซับอย่าเพิ่งฟื้น
เหมือนมากระทืบ Zombie อะไรอย่างนั้น
เฮ้ยมันเกิดมันเกิดเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยตัวโครงกระดูกมาไงเนี่ย
โอเค โอ้โห
เฮ้ย อ๋อมันมีจุดออกตรงนี้พี่ตรงตรงเท้า
อู้
เออ
อู้อุ้ยอุ้ยช่วยด้วยอุ้ยอุ้ยนอนแล้วนอนแล้ว
เยอะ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 
เฮ้ยไหน
please
เฮ้ยเขาอยู่ไหนเขาอยู่ไหน
please
กำลังมาช่วยกำลังมาช่วยเจนอุ้ยอุ้ย
please โอ้โดนลุมโดนลุมสกามโดนลุมโตม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เขาอยู่ไหนเขาอยู่ไหน
จะตายแล้ว
โอ้ยโอ้ยผมตายผมตายพี่ช่วยก่อน โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เราไม่น่ารีบเลย
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
โดนลุมโซมฮะ
ตัวอะไรตัวอะไร ตัวอะไร
spacebar ค้างเปล่า
เป็นบาร์เป็นบาร์ ผมด้วยผมเหลือสามสิบวิสามสิบวิจะตายแล้ว
โอเคฮะกำลังไปช่วยกำลังไปช่วยเจน
ไปช่วยเผาไปช่วยเผาไปช่วยเผา
ตายแล้ว
อย่าให้ไปไป
กำลังไปอยู่กำลังไปอยู่
ไปพี่ยิงให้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 ไปเลย
ซ้ำศพกูจังเลย
ฝืนฝืนฝืน
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอเคเอาเราเร็วพี่ยิงสกัดให้
ขอรูปไร้ลมเล้าหน่อยเออเออ
อือหื
เร็ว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 โอเค
อขึ้นมาเป็นฮอลเล่า
นี่ฮะเข้ามาในนี้ก่อน
โอ้
มันจะมีอะไร
โอ้ยแล้วคุณนั่งทำไมครับ
มีกระสุนให้ มีกระสุนปะ
พี่ว่าไอ้ยันแดงๆนี่ถือว่าเป็นยันปลุกเสกสักอย่างเลย
ถ้าเราวิ่งผ่านผีมันจะตื่นฮะ
ระวังหน่อย เออระวังหน่อยนะ
ไปยังไงไอตัวโครงกระดูกยิงก่อนอือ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 
ระเบิดตรงนี้เด็ดอุ้ย
อืออืออือตายฮะ
อืมโครงกระดูกต้องยิงที่หัวใจ
เฮ้ยเฮ้ยโครงกระดูกแล้ว
สวัสดีจ้าสวัสดีอุ้ย
โครงกระดูกโครงกระดูกโครงกระดูกเหรอ
ไอ้กะเพราไปเปิดมันทำไมอะกะเพรา ไปเปิดทำไม
สวัสดีจ้าไม่ได้เปิดฉันเปิดเอง สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า
กำลังไปรอผมด้วย
สวัสดีจ้าลูกซอง
แต่ตรงตรงนี้
สอง
แม่ง
ต้องปาระเบิดเข้าไปครับมันถึงจะ
หมดว่า
ว่างมากสวัสดีจ้า
มันถึงจะมัน อือ
เออระเบิดเข้าไปจบแล้วลูกเดียวเขาระเบิดลูกเดียวพอเออ
ไม่ทันแล้ว เยอะเยอะจัด
นั่นแหละโอ้ แบ็ค
ไม่มีลูกซองสู้ด้วย
บวกบวกมีปืนกลบวกได้
ลูกซองลงมา
มันฝืนไปเรื่อยๆเลยอ่ะ
บวกได้บวกได้อือยิงยิงยิง
โอ้ยโหดโหดมันฮะ
อ่า
มันยกล่องครับ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
อุ้ยอุ้ย
ความแตก
อย่าอย่าเพิ่ง
อุ้ย
ไทย
เปิดประตูไอ้ที่หมายยัดระเบิดให้ยัดระเบิดผมยิงยัดระเบิดแล้ว ยัดเลยยัด
แล้วนะ
โอ
เราเออ้
ยดับเลย
เออช่วยด้วยช่วยด้วย
ดับเลย
ช่วยให้ช่วยให้ช่วยให้กะเพรายิงสกัดยิงสกัด
ยิงมาแล้ว ยิงมาแล้ว
อืม
โอ้ย
ยังนี่สกัดไว้ใจผม
ลูกศูนย์หมดลูกศูนย์หมดลูกศูนย์หมด
ไว้ใจผม
เดี๋ยว
นอนเป็น
มายิงก่อน
นอนเป็นแถวเลย
อืมอืมอืม
สงสัยเป็นลมแดด
เฮ้ยเก็บเก็บปืนด่วนเลยลูกศูนย์หมดลูกศูนย์หมด
ระเบิดมันเด้งมาหาตัวเองแม่ง โอ้ยเยอะเยอะมากเยอะมาก
headshot ไปดิ
ลูกศูนย์ไม่พอลูกศูนย์ไม่พอ
อือหือ
headshot ไปดิ headshot ไปดิ
อือหือ
headshot ไป
ไอ้เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
อือหือ
เปลี่ยนเปลี่ยนระเบิดยังไงอะ
โอ้ยเสียระเบิดกดตัว X กับตัว T พี่
X X อะไรพวกนี้ครับ
ลบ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 ไปลบไปลบไปโอเค
เยอะจัดเลย
ลบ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 ระเบิดระเบิดเชือก เอ้าเดินผ่านมาเฉยเลย
มันเป็นระเบิดไอ้นี่ป่ะอ๋อ
เออระเบิดระเบิด
เออ
จบยังอุ้ยยังไม่จบ อีกเยอะอือ
เยอะมากเยอะมากเออ
อือ
อีกตัวเดียวอือตาย
ลูกศูนย์ลูกศูนย์
เฮ้ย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 อู้อะไรวะเนี่ย
อุ้ยที่พื้นที่พื้นถอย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 
มาดู ถอยถอยถอย
เดี๋ยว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 ลบก่อน
คว้างระเบิดไปแล้ว
อือหือยิงให้ยิง
ผมฟ้าไปดูกันเองเลยฟ้าดู
โอ้ยยิง
อืมคว้างระเบิดไปแล้ว
กันเองบ้างเลย
ดีนะผมไม่ได้เปิดยิงกันเองได้
มันต้องยิงที่หัวใจนะยิงที่หัวใจ
มา เฮ้ยมันใส่เกราะอ่ะมันใส่เกราะ
ยิงที่อกทะลุไปถึงหัวใจ
ต้องยิงหัวใจส่งตรงถึงเธอ
ผมนี่เทพพกนะเทพพกเทพทู
เทปถูไม่เกี่ยวกันเฮ้ยโอ้โหลูกศูนย์หมดพอดี
เฮ้ย เฮ้ยกระสุนกระสุนต้องเก็บแล้วฮะ
โด
ลูกซองลูกซองขอ
โดดีโดดีโดดีโดโดดีโดดีโดดีโด
ขอโดนลูกซองครับผมชอบ
ระเบิดระเบิดเชือก ระเบิดถังระเบิด
ระเบิดเชือกโอ้โหเรียก
ดักเรียกระเบิดเชือก
ภาษาบ้านมาก
เรียกกันเสียเลย
ระเบิดเชือก
เรียกอินดี้มากเลย
โอเค
เฮ้ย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 โหอะไรวะเนี่ย
กระสุนลูกซองแม่งต้องหายเก็บเองวะเนี่ย
อือหือ
โห
มีทั้งโครงกระดูกทั้ง Zombie นี่มัน Game อะไรกันแน่ฮะ
นี่
ใช่นาซี Zombie หรือเปล่า
นาซี Zombie แน่นอนนะ
เอ่ย
อือหือ
อือหือ
ก็ Zombie อ่ะ
slow motion แบบรวดเร็ว
อืม
อืม
เอ้ย slow motion เหมือนกัน
อือหือ slow motion มองไม่เห็นเลยครับหมอกหมอกหมอกเยอะมาก
โอ้มันครับ
ยิงทะลุหมอกแล้วยิงทะลุหมอกแล้ว
อืมทะลุหมอกโอ้โหโดนระเบิดยิงทะลุโดนระเบิดนะครับ
เฮ้ยโอ้ยมันโอ้โห
อืม slow แล้ว
อื้อหือ
slow แล้ว
อื้อหือยิงไม่โดนเลยฮะโดนแย่งยิงหมดฮะ
ยิง ยิงอย่างมัน
เรียบร้อย
<laughs> อันนี้ไม่หา ยิงไม่โดนนะโดนแย่งยิงหมดนะ
เร็ว ครับรีบไปเก็บแล้วรีบเก็บ
โอ้โหจะพูดทำไมวะเนี่ยอุ้ยข้างหน้าข้างหน้า
ลูกกระสุนลูกกระสุน
ข้างหน้า
มาทำไมไม่อายบ้านนา
อื้อหืออุ้ยอุ้ยอุ้ยมันเกิดมันเกิดโอ้โหอย่างเยอะครับ
มาทำไมไม่อายบ้านนา
เยอะเยอะหลบไปโอ้ยข้างหลังข้างหลังก็มีข้างหลังก็มี
จัดการ
ข้าง
มันมาหลอย
ข้างหลังนะข้างหน้า
หลังก็มี
หลังเราฮะมันมาหลอยหลัง
ผมจัดการเอง ข้างหน้าจัดการเอง
มันมาหลอยหลัง
อุ้ย
เกมนี้ต้อง
เอา
ไม่เอาแล้วไม่
สามัคคีกันครับ
ออกไปครับคุณผู้ชมครับระวังฮะ
จัดการแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้เยอะเยอะ
ออกมาวะ
อื้อหือ
เอ้ยเอ้ยเฮีย
ทะลุสองหัว
ลูกกระดูกลูกกระดูกลูกกระดูก
ยิงกระดูกหลุดจังหวะนี้ยิงกระดูกหลุดฮะยิงกระดูกหลุด
กระดูกพรุนเลย
ยิงกระดูกหลุด มามา
อยากเป็นผีกระดูกพรุนหรือเปล่าต้องกินไข่ต้มเว้ยปลาทู
พื้นเหรอ พื้นเหรอ
โอเคเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยคาร์บอมหรือเปล่าเมื่อกี้นั่นไงคาร์บอมฮะ
พื้นเหรอ ตัดโคคาบอม
เรียบร้อยขอบคุณคาร์บอมมาก ผมว่าต้องไปแล้วล่ะ
ว่าเราต้องรีบแล้วฮะต้องรีบแล้ว เฮ้ยคาร์บอมคาร์บอมมาครับอุ้ยอยู่ครับ
คาร์บอมอีกแล้วคาร์บอมอีกแล้วคาร์บอมขึ้นมาทำไมขึ้นมาทำไม
เฮ้ยมันเกิดข้างหลังข้างหลังเกิด อืมได้ครับเฮ้ยคาร์บอม
คาร์บอม คาร์บอมมะพร้าว
ทุกคนถอยมาทุกคนถอยมาทุกคนถอยมาดู
ขึ้นมาทำไม
อะไรมันตายมาแล้วพี่วอสช้าไป
โอ้ย
อ้าวแล้วกูทิ้งกับ
มาระเบิดใส่ผมไปเนี่ย
กับดักเพื่ออะไรเนี่ย
มันเป็นกับดักเฉยๆเพียงเดินผ่านแล้วมันจะพุ่งขึ้นมาระเบิดเลย checkpoint อยู่ข้างบนครับถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
ไปเลยฮะ
เอาละครับท่านผู้ชมครับ เอาละครับ
เออ เปิดเว้ย
เชโด
เออ
อืมหรูเลยฮะรู้สึกหรู
โอ้โหอยากนอนอยู่ในเนี้ย
ขอปืนสไลด์แรงๆสักอัน
ยอดไปเลย
โอเค
ได้ไหม
ต้องทดลอง
เอ้
นี่ดีกว่า
ยิงปืน
ยลูกโม่ลูกโม่อื้อหือเก็บลูกโม่เลยฮะ
โอ้ยทดลองยิงปืนเพื่ออะไรครับ ไม่ได้ช่วยอะไรเลยฮะ
ก่อนเก็บก่อนเก็บกระสุนเก็บกระสุนให้พร้อม
เฮ้ยเปลี่ยนลูกปืนเออเปลี่ยนปืนเปลี่ยนปืน ชักแบ็คลอยเลยครับ
นี่ลูกโม่ฮะโอ้ยลูกโม่อย่างแรงอ่ะ
เฮ้ย เออเจ๋ง
ชอบชอบชอบ
ไหนไหนทดสอบทดสอบยิงโอ้โหแรงแรงกูเชื่อ
อยากเปลี่ยนอยากเปลี่ยนปืนกลมากในจุดนี้
กูมั่ว
นี่ครับเป็นคนอยู่เนี่ย
เชโด อ่ะ
ไปฮะพร้อมยังเปิดเลยพี่
เอานิ่งดี
ไปโอ้
เอาเว้ยเอาเว้ย
ย
ไปเลยน้อง
ด่านอะไรวะเนี่ย
มันต้องมีอะไรแน่นอนแถวเนี้ย
โอ้ยโอ้ด่านนี้คุ้นๆนะฮะ
โอ้โหทางยาวครับ
คุ้นๆอย่างกับ Left four Dead ฮะ เอาแล้วเราวิ่งแบบฮอลล์ฮะ survival มากตอนนี้
เราเราต้องลงไปทางรถเราต้องลงไปทางท่าน้ำอ่ะไปรอพี่มากเราต้องไปรอพี่มากครับ
ท่าน้ำ ผมรอพี่ที่ท่าน้ำทุกวันเลย
ไม่ใช่ละ โอ้ไม่คนละเรื่องละ
นี่เราต้องมาเอาสารอะไรบางอย่าง
ไม่ใช่เอาสารนะจะไปนี่ครับเรียกว่าอ่าไปกด
นี่ไง
ชนวน
อ๋อกดเรดิโอฮะ
ไม่ใช่กดชนวนเรดิโอเพื่อ
ผมกดเลยนะ
กดเลย
ปึ๊บ
แต่คราวนี้
สงสารสงสาร
และคราวนี้ตามตามเกมทุกเกมเมื่อกดเรดิโอ
มันก็จะมีเสียงมันก็จะมีเสียง
Zombie ก็ต้องมา
เฮ้ยเอาอะไรไปวางก่อนเอาอะไรไปวางก่อน
เสียงสด
คิว
เออระเบิดระเบิดระเบิด
ตั้งติดตั้งระเบิดก่อนครับ ตั้งระเบิดติดตั้งระเบิด
นี่ผมแอบได้ด้วย
ติดตั้งระเบิดให้พร้อมติดตั้งระเบิดให้พร้อมเฮ้ยมันมามันมามันมา ติดตั้งระเบิดก่อนฮะ
โอเคได้แล้วสองจุดสองจุด ระเบิดที่วางที่วางระเบิดระเบิดตีน
สไนนี้แม่นมาก
ระเบิดตีนไอ้เหี้ย
นั่นสิครับ ครับ แลนไม้แลนไม้
โอ้เรียก เรียกเรียกระเบิดแต่ละอย่างมา
วาง
แบบว่าอุ้ยมาแล้วมาแล้ว
ลบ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 เฮ้ยหลังมาหลังมาตัวหนึ่ง
headshot
อื้อ
headshot
ทำไมระเบิดระเบิดตีนวางไม่ได้
โอ้โหผมไปแล้วไม่ไหวแล้วมันเยอะขนาดนี้ อุ้ย Zombie ดิ้น <laughs> อัปเปเลเดชอปเลมดีดิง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 อุ้ย
เฮ้ย เยอะโอ้โห อือหือ มาหลังเหรอมาหลอยเหรอ มาหลอยหลังเหรอ
โอเคมองซ้ายมองขวาทุกคนผัดกันมอง
เราต้องซุ่มเราต้องซุ่ม
ในเราต้อง
อืม การหายใจครับการหายใจ ยิงอือหือเข้าลำคอ
วัดจะพาวบูแล้วครับ
เราจะเป็นฝ่าย support เผานะฮะ
ปอดเผาเลยเอาร้อยหน้าไปกินอู้ปาเลยเฉย
อื้อ อื้อเอายิงไม่โดนฮะอือหือ
อืม
เล็งอย่างดีครับโดนนี่โดนดังเป้งฮะโดน
เละ
ไปช่วยเผาครับไปช่วยเผาครับ
ลำคอ นะไปช่วยเผาแล้วแล้วทิ้งผมอยู่เนี่ยนะ
ตายหมดแล้ว ไม่ต้องช่วยแล้วมันหมดแล้ว
โอเค ยิงหัวเพื่อเพื่อ
เฮ้ย ยังยังยังไม่หมดครับมันยังมาอีก
อู้ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง ข้างหลังข้างหลังนี่ยิ่งกว่าบอยแบนด์ตรงๆ
วิ่งเข้าไปบวกครับตัวนี้วิ่งเข้ามาวิ่งเข้ามาชาร์จวิ่งเข้ามาชาร์จ
อืม headshot headshot
โอ้โหตรงนี้เยอะมาก
โอ้โหลุมลกลุมลก
ตรงนี้เยอะมากบอกเลย
อืม
โอ้โห
เอาระเบิดไปกิน
อือหือ
สกิดสกิดเรียบร้อย
ตรงนั้นมีถังน้ำมัน
ยิงไม่โดนเลย
ถังน้ำมันแวบถังน้ำมัน
ยิงไม่โดน โอ้โหสุดยอดโมเมนต์
ระเบิด
ยอดครับ ระเบิด
ที่ครับ
ผมนี่นับถือเลยครับ
ยังมีอีกยังมีอีก ยังมีอีกฮะ
โอเค
อือหือมีกระตุกมีกระตุก slow motion เลย อือหือ หัวทิ่มหัวทิ่ม
โอเค มีระเบิดลูกสุนข้างบนนี้นะครับ
อือหือ ตายฮะตาย
เย้ แจม
ข้างบนมีกระสุนป่ะฮะ
มีครับมีครับ
พวกเราเป็นทีมเวิร์คที่ดีครับ
ไอผีมาอีกแล้วครับเสียงมันเหมือนมาอยู่แถวนี้ใช่ไหม
โอ้นั่นใช่เลยฮะมันมาแล้วมันมาแล้วครับมันมาแล้วฮะ
ใต้น้ำเลยเพียบเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอขึ้นมาเก็บกระสุนก่อน
ใต้น้ำ ใต้น้ำที่แบบตะเกียกตะกายมาเหมือนไม่เคยลงน้ำอุ้ย
มันมัน
เดี๋ยวพี่อยู่ตรงกระไดให้
อุ้ย อุ้ย อุ้ย
โอ้ยมันวิ่งมามันวิ่งมามันวิ่งมาเฮ้ยมันวิ่งมาไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
แย่
เฮ้ยเดี๋ยว
โอ้
ระวังระวังพี่หลีกมาหลีกมา
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว ไม่ได้แล้วไม่ได้การแล้วไม่ได้การ
อืม
โอ้
แล้วจะตายแล้วอือหือ
โหเยอะมากเยอะมาก
แล้ว
กะเพราขึ้นมาก่อนฮะคุณกะเพราอื้อหือ
ไม่ขึ้นครับไม่ขึ้นครับผมผมอยู่ที่ท่าน้ำอะ
โอ้ยอุ้ยอุ้ย โครงกระดูกอุ้ย
อยู่ที่สะพานนะปลอดภัยครับ อยู่ที่สะพานอุ้ยไม่ปลอดภัยแล้ว
ตรงนี้ไม่ไม่ปลอดภัยอย่างแรงฮะตรงเนี้ย
ใช่ใช่ตรงมาไม่ปลอดภัยนะพี่ว่ามันมาหลายทางมากอะ สะพานยังมาทางเดียวนะ
อืม อือหือ
แน่นอน
อือหือ
แน่นอน
ร้อย
พี่โบ๊ทคิดถูกพี่โบ๊ท
แม่งขึ้นมาอีก
คิดถูก
ขึ้นมาอีก
โอ้ headshot
โอเค
กระโหลกแตกแน่นอน
อือหือยิงไม่โดนยิงไม่โดนยิงโดนแล้วตรงนู้นมีถังน้ำมัน
โอ้โห วิ่งมาเจอผี วิ่งมาเจอผี
ถังน้ำมันอื้อหือระเบิด
เรียบร้อย
ช่วยเขายิงฮะ
อือหือหัวแตก
ช่วยเขายิงครับ
headshot ครับ headshot ครับ headshot ครับ
เกมนี้เป็นเกมเก็บ
อืม
point ที่ดีนะฮะ
เกมฝึกยิงหัวนั่นเองครับเกมนี้
ยิงสะใจมากอะ อือหือ
โอเคหมดแล้วนะครับ
อือหือ slow motion
ครับผมไม่มีใครแล้ว
ตรงนี้ยังไม่หมดครับตรงนี้ยังเยอะอยู่เอ้ยบอสมาบอสมาพี่
บอสมาลุมยิงหัวเลย
เนี่ยเอาหมวกหมดแล้วหมวกหมดแล้วหมวกหมดแล้วหัวแตกแน่
อือหือ อือหือพี่หลังหลังพี่พี่หลัง
โอ้ยโอ้ยโอ้ยฟันฟันช่วยฟันฟันฉันลุกสุดอยู่
โอ้โอ
อือ
ขอโทษครับ
อือ
ขอโทษครับ
โอ้ โอ้ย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 
เดี๋ยวเดี๋ยวกะเพราอยู่ไหน
ขอโทษครับ
มาช่วยกันหน่อยฮะอือหือ
โอ้ช่วยอยู่ ช่วยตุยหลังอยู่
อือหือ
โอ้โหแถวนี้แม่งเยอะ เยอะจัด เยอะจัด
ผมยิงหัวบอสอยู่ฮะอือหือยิงไม่โดนเลยฮะ
โอ้ โอ้
เกมนี้จะบอกถึงความสามัคคีครับว่าใคร
โอ้ โอ้
อือตายแตก
สามัคคีและใครใครอยู่ข้างนอก
บอสแตกแล้ว
บอกถึงความสามัคคี
บอสแตกครับบอสแตก
บอสแตก บอสชักเบ้า บอสแตก
ใช่ชักวู
ไม่ใช่ เราชูอยู่ฮะ
ตัวนี้เป็นไรครับตัวนี้เป็นอะไรครับ
แตกครับแตก
ตัวนี้เป็นอะไรครับ
อือหือ slow motion อือหือ
โอเค ผมนี่ช่างเก่งจริงเลย
อืม
ทั้งเก่งทั้งหล่อนี่มัน Perfect Man ชัดๆอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึง
อืม เมื่อไหร่จะหมดครับเนี่ยหมดหรือยังหมดยัง เฮ้ยเกิดเกิด
อีกตัวหนึ่ง อีกตัว
เกิดมาทำไมเกิดมาทำไม
ก็ ยิงหัวซ้ำเลยยิงหัวซ้ำเลย
โอเค หมดยังปะเนี่ย
หมดแล้วมั้ง
เฮ้ยยังนะยังเกิดเกิดเกิด
ยังยังอีกยังยังยัง
เกิดมาทำไม
ยังจะมีอีกเกิดมาทำไม
สงสัยมันคิดถึงและรักเราพอรักจึงให้
หรือยังปะ
อุโมงค์อุโมงค์
จะจบจะจบ mission แรกแล้วมั้ง
วิ่งไปฮะวิ่งไป
ไปอุโมงค์
เฮ้ยยังแสดงเสียงแบบนี้แสดงว่ายังเหลือฮะ
เออ ยังเหลือครับมันยังไม่จบ
ต้อง
mission นะ
จบ mission แล้วมันจะจะต้องมี
มันตะโกนให้เรามันเรียกร้องความสนใจครับ มันเรียกร้องความสนใจครับ
เสียงเพลงแม่งโคตร horror เลย
ครับมันมันมีมันโหยหวนอยู่ฮะตามล่าตามล่านี่ไงเจอแล้ว
เหมือนเกมมาตามล่าเหมือน
อื้อเอายิงไม่โดน อื้อ
เหมือนเกมมาตามล่าเหมือนเหมือน
ข้างบนข้างบน
ข้างบนครับข้างบนขึ้นไป
เหมือนเกมมาตามล่าตามล่านี่แหละตามล่าฆ่า Zombie อ่ะ
กดเรดิโอฮะ
โอเค โอเค
เจคคอมพิวอ่าผ่านแล้ว
อ่า ใครก็ได้แปลที
บอกว่าส่งสารไปที่ไหน ใช่ไหม
ฉันต้องการเอ่อกุญแจลับจาก Zombie ตัวหนึ่งนะฮะ
อ่าใช่ครับ
โอเคครับ ตอนนี้มันต้องการให้กลุ่มของพวกเราเนี่ยไปที่ไหนสักที่หนึ่งต่อฮะ ซึ่งเราก็ไปครับ
เพื่อจะไปตาม
แล้วเราก็ไม่ได้พูดอะไรกันเลยอ่าจบ chapter แล้วนะครับ เยี่ยมเลยทีเดียวเชียวนะครับ
โอเคนะครับ
โอ
ก็
้
ถ้าอยากติดตาม part ต่อไปนะครับ
Like Subscribe and Share นะ
ก็
ใช
ฮะ
พวกเราสามหนุ่ม
่
สามมุม
สามหนุ่ม สามหนุ่มสามมุมไล่ลงบ่อเลื้อยลงบ่อว่านไปครับ
<laughs>
เราจะมาต่อ part หน้านะครับ อย่าลืมติดตามด้วยนะครับ chapter สอง
See you again เยเฮลแล้วเจอกัน
อ่า
บ๊ายบาย
แล้วเจอกันครับบ๊ายบาย
เย็บออ
เย็บ